เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะ
มาป่าคนเดียวมันอันตราย พ่อขอแนะนำนะ มากับคนรักเจ้า
พอดี บางทีเราว่างไม่ค่อยตรงกันเลยค่ะ
นั่นแหละ ถ้ามาป่าด้วยกัน จะได้ สบายใจ ไม่ต้องกลัวอันตราย เขาช่วยหนูได้
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ซีคุณลุงคุณป้าที่น่ารักกัน ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋ม ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะทุกคน ทั้งสองช่องก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะเป็นช่องของอ๋อมทั้งสองช่องเลยก็ลงคลิปทั้งสองช่องก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้ทั้งสองช่องเลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญอ๋อมฝากติดตามเพจ Facebook เขาด้วยนะคะทุกคน ช่องอ่าเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะใส่เสื้อสีชมพูนะคะทุกคนไม่มีเพจปลอมนะคะพี่ๆ ผู้ติดตามก็ไม่ได้เยอะเนาะผู้ติดตามน่าจะประมาณสองร้อยกว่าคนเพราะว่า เป็นเพจเพิ่งสร้างเนาะเพิ่งสร้างเมื่อช่วง เดือนที่แล้วนี่เองนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยแล้วก็ ใครที่ อยากสอบถามอะไรเข้ามาก็อย่าลืมทักเข้าไปได้เนาะ วันนี้นะอ๋อมก็มีจุดประสงค์เดียวก็มาเดินป่านี่แหละค่ะทุกคนมาชื่นชมธรรมชาตินี่แหละแต่ว่า ที่จะเข้าไปวันนี้อ๋อมจะไปเอ่อ ไปหาน้องกอย่านะคะทุกคนน้องกอย่าเนี่ยอ๋อมยังไม่เจอบ้านน้องเลยนะวันนี้ก็เลยจะมาอีกรอบหนึ่งเพื่อพิสูจน์ความจริง อ๋อมมาทางใหม่แล้วนะอ๋อมหวังว่าจะไม่เจออดีตผู้นำนะคะทุกคนอ๋อมบังเอิญเจอท่านหลายต่อหลายครั้งแล้วต่อ บางคนเขาบอกว่ามันไม่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาคงตั้งใจมาดักรออ๋อมหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ก็ไม่อยากจะซื่อๆใสๆนะก็ต้องบอกก่อนว่า อ๋อมเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับท่านโดยทั้งสิ้นนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยากเจอ เนาะเขาก็รุ่นพ่อแล้วนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไป ไปป่าเพื่อไปหาน้องกอย่าเอาของกินไปให้นะคะทุกคน วันนี้เอาข้าวเหนียวไก่ทอดมาแต่ว่าไม่ได้พกของมาเยอะหรอกทุกคนกลัวไม่เจอเนาะ ก็เลยเดี๋ยวไปเจอก่อนแล้วถ้ารู้พิกัดแล้วเดี๋ยวจะเอาของมาให้อีกทีทีหลังนะทุกคนหลายคนก็คงสงสัยน้องกอย่าเป็นใครเนาะน้องกอย่าเนี่ยเป็นลูกสาวของดาวเรืองนะเป็นผีนั่นเองทุกคนคนที่เป็นบุคคลที่ตายไปแล้วแล้วยังเป็นห่วงลูกไม่ไปผุดไปเกิดนะตอนนี้ก็น่าจะไปแล้วนะทุกคนไม่เห็น มาเวียนว่ายตายเกิดอะไรเลยนะทุกคน ก็ ลูกสาวเขาห่วงลูกสาวเขาก็เลยไม่ไปเกิดเพราะว่าลูกสาวเขาอยู่กับแม่เขาก็คือยายเนาะน้องอยู่กับคุณยายสองคนอยู่ในป่าอาศัยอยู่ในป่านะคะทุกคนน้องก็ไม่ได้เรียนแต่พี่แฝดเนี่ยก็คอยเอาของกินเอาของใช้ไปให้เรื่อยๆอยู่ประจำนะถึงพี่เขาจะไม่ได้ถ่ายแต่พี่เขาไปนะเขาก็เล่าให้อ๋อมฟังอยู่เนาะวันนี้อ๋อมก็เลยจะเข้าไปแต่ว่ามาคนเดียวไม่ได้มากับพี่แฝดเล็กเพราะว่าพี่แฝดเล็กไม่ว่างเนาะเห็นว่าพี่แฝดเล็กเนี่ยพาแม่ไปหาหมอหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเห็นเขาบอกไปตั้งแต่เช้าๆแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงออมฝากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครอยาก support เนาะให้ออมมีรายได้ในการเอามาทำบุญเอามาซื้อของต่างๆให้กับบุคคลที่อาศัยอยู่ในป่าคนที่ไม่มีจะกินคนที่เขาลำบากกว่าเราเนาะออมจะเอารายได้จาก YouTube เนี่ยมา เนาะใครอยากสนับสนุนเนี่ยแนะนำไม่กดข้ามโฆษณาก็พอนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรสามารถกดข้ามได้นะคะหรือถ้าใครอยากทำบุญร่วมกันก็ดูโฆษณาทิ้งไว้ยาวๆเลยเนาะทุกคนไปเดี๋ยวออมขอตัวเดินทางไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะ สายเดี๋ยวกลับมาจะมืดนะคะทุกคน ก็ขอให้เจอภาวนาขอให้เจอให้เจอนะคะทุกคนไป ตอนนี้ก็ กำลัง เดินทางนะ ตรงนี้ลัดมาทางป่าดงดิบเลย ไม่รู้จะไปโผล่ ป่าไหนนะ เห็นว่าบ้านที่น้องอยู่อ่ะเป็น จะว่าเรียกว่าหมู่บ้านก็ไม่เชิงนะเหมือนว่าไม่ได้มีบ้านหลังเขาหลังเดียวนะเขาว่านะหรือยังไงก็ไม่ คือข้อมูลมันก็ไม่ชัดเจนนะพี่ คือเราก็ต้องไปดูเองเนาะ <coughs> คือที่ที่ออกมาตามหาน้องเนี่ยเพราะว่าอ๋อมเนี่ยไม่ได้เจอน้องนานมากๆเลยเนาะ แล้วก็ ไม่รู้ด้วยว่า น้องเนี่ย เอ่อ เป็นยังไงบ้าง คือไม่รู้ที่มาที่ไปของน้องเจอน้องวันเดียวเลยแล้วก็ที่เจอหน้าเนาะ โอ้ พี่ เหมือนมันเป็นจุดร่อนทองเลยอะยายพี่ เอฟ ซี ดู มันเหมือนเกล็ดทองเลยอะ หรือว่ามันเป็น ที่ร่อนทอง ดูดิ เต็มเลยอะ ที่เราเริ่มเดินเนี่ยจะเป็นจุดที่เคยมานะทุกคน ลองลัดมาทางนี้ดูเนาะเผื่อ เผื่อจะเจอนั่นเองทุกคน ไม่ชัวร์ ก็ ลองดู ก็ หลายคนให้ไป ดูอะไรอ่ะ น่ากลัวเนาะทุกคนดูดิดูเบลอเลย อ่าหลายคนก็บอกว่าให้ไปหาดวงฤดีบ้างคิดถึงนางเนาะก็ไปมาแล้วเนาะ แต่เวลานางเห็นหน้าอ๋อมเนี่ยนางจะแบบ จะชอบบอกว่าคิดถึงพ่อ พ่ออ๋อมเคยเล่าให้เขาฟังว่าอ๋อมเคยเจอพ่อเขาด้วย ตอนที่พ่อเขาเสียไปแล้วเป็นวิญญาณพ่อเขาเนาะทุกคน เขาก็เชื่อเลยนะเชื่อสนิทใจเลยนะ เอาเอาคลิปให้เขาดูนั่นแหละทุกคนเขาก็แบบ พอเจอหน้าผมเขาก็จะคิดถึงพ่อเขาตลอด เขาจะเป็นคนที่ อ๋อมคิดว่าน่าจะเข้าข่ายซึมเศร้าหรือเปล่าเนาะ อ๋อมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงหรือเปล่า มันจะเป็นร่องรอยการหาหน่อไม้เนาะ ขุดหน่อไม้ น่าจะเป็นชาวบ้านแหละ โอ๊ยโอ๊ย น้ำใสเลยนะทุกคน เหมือนรอยเท้าคนเลย เนี่ย เปียกๆมาเหยียบตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน อืม จุดที่ชัดเจนที่สุดก็คือตรงนี้เปียก เห็ดอะไรอ่ะ พี่อันนี้เรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดที่มัน โอ๊ยขนลุกว่ะเจออะไรแบบเนี้ยแบบ มันหยีๆนะ กลัวแบบกลัวเป็นโรคกลัวรูอ่ะพี่พี่เป็นไหม พี่ เอฟ ซีคนไหนเป็นไหมเป็นโรคกลัวรู แต่มันไม่ใช่รูหรอกมันเป็น เห็ด มันเป็นโรคอ่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เออ สร้างมันเถอะ โอ้ยลื่นลื่นลื่น โอ้ย นั่งก่อน เสียงน้ำไหลดัง น่านอนนะตรงเนี้ย เนี่ยนอนสบายเลยนะเนี่ยฟังน้ำไหล แผ่นหินก็ใหญ่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ออมเริ่มเดินเนี่ยจะเป็น ถ้าเดินต่อไปอีกนิดนึงอ่ะจะเป็น ห้างของ ของน้องเบสหรือเปล่านะออมไม่แน่ใจใช่เออ เป็นห้างของน้องเบสนะทุกคน เฮ้ยออมเจอเหมือนเป็นทองอ่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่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  นี่ มันเป็นกากหินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทุกคนมีใครรู้ไหมหรือว่ามันเป็นทองอัญมณีที่มันไหลลงมาจาก มันมากองรวมกันอ่ะเหมือน เหมือนคล้ายๆกับทรายแหละ เจอหลายจุดมากเลยนะทุกคน เนี่ยมันเป็นกากอย่างเงี้ยเลยอ่ะเนี่ย หรือว่ามันเป็นแหล่งร่อนทองเหรอแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม มีพี่ เอฟ ซี คนไหนเคยร่อนทองไหมมันไม่ใช่ เขาเวลาเขาร่อนทองเขาไปต้องมันต้องเป็นดินยังไงเอ่ย อันนี้หาความรู้จาก เอฟ ซี นะ เนี่ยมันเหมือนมากเลยอ่ะทุกคนมันเป็นทองอ่ะมัน ดูดิ มันเป็นเศษหินมากองรวมกันนะ สุดยอดอ่ะสวยมาก เหลื่อมมาบมาบไหม ขออนุญาตแปลนะคะ แปลแปลว่าอะไรนะ มันวุบวับวุบวับมากเลยอ่ะแบบ แพรวพราวอ่ะ ภาษาอีสาน ภาษาอีสานพูดว่าเหลื่อมมาบมาบ <laughs> เฮ้ยดอกไม้หล่นมาจากทางไหนก็ไม่รู้ บางคนก็บอกว่าป้าเป็นคนใต้หนูป้าฟังไม่ออก ก็เลยไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่คนไหนที่เป็น เอฟ ซี อีสานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดคุยกันเนาะ เดี๋ยวว่างๆก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าว่างวันไหน ไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่ อากาศดี อากาศดีกับคนหน้าตาดีว่าซ่านไม่ใช่นะพูดเล่นเฉยๆ บางคนก็ถามว่ามึงนั่งทำไมมึงทำไมมึงไม่เดินต่อเสียเวลา เมื่อยไหม เหนื่อยเนาะก็เลยนั่งพักก่อนค่อยไปต่อ อืมมันมันเดินได้แป๊บเดียวเหรอป่ามันเดินได้ไม่ยาวมากเพราะว่า มันทางมันลำบากทุกคน มันต้องปีนหินข้ามน้ำกระโดดหน้ากระโดดหลัง มันไม่ได้เดินทางเรียบนะมันต้องเป็นป่าทุกคน หน่อไม้หัวใหญ่ๆคนดู มันจะเป็นต้นไผ่แล้วต้นไอ้หน่อไม้หน่อเนี้ย หน่อใหญ่มาก ก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันไม่มีสาระเนาะ อยากจะถ่ายอะไรที่มันมีสาระ ไปเดี๋ยว ออกเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน เดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาเวลา แม่อ๋อมออกเดินทางมาได้ <laughs> สักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรน่าแปลก แปลกปลอมหรือแปลกไปนะ ก็ปกติดีก็เลยคิดว่าเออ ไม่ได้ถ่าย อะไรไว้ จะบอกว่า มี เอฟ ซี คอมเมนต์ให้อ๋อมไปขอหวยเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาหวยออกอะพี่ๆ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สมควรนะ ที่แบบมาเร่งเอาหวยเนาะ ใจเย็นๆกันก่อน ใจเย็นๆ ทำใจ ร่มๆเนาะ บุญมันมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็มาวันนั้นแหละทุกคน ยิ่งเราใจร้อนเนี่ยบุญมันความ เอ่อ ความบาปอยู่ในใจนะ เวลาเราเร่งรีบอะ มันเป็นบาปเป็นทุกข์นะทุกคน มันเป็นทุกข์รวมถึง เอ่อ เป็นบาปกับผู้อื่นด้วย เป็นบาปกับตนเองด้วย จิตใจเรามันไม่นิ่งนะ ต้องใจเย็นๆ น้องอ๋อมครับ ขอหวยเมื่อไหร่ครับ น้องอ๋อมคะ พี่ รอหวยงวดที่ตื้อๆอยู่นะคะ น้องอ๋อม อ๋อ น้องอ๋อมก็ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องอ๋อมเปิดสำนักเองเลยไหมแม่แม่น้องอ๋อมเดี๋ยว เดี๋ยวน้องอ๋อมเนี่ยจะเปิดสำนัก นั่งสวดเลยทั้งวัน ขอหวย ขอหวย งวดนี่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 จดไว้ ขอสุดถึงสิ้นปีเลยดีไหม เป็นงวดงวดไว้เลย งวดนี้นะออกนี่นะ นี่อย่างนี้ดีไหม <laughs> ก็ ฝากใจเย็นๆก่อนเนาะ มันยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้อ๋อมก็ พยายามอยู่นะ อ๋อมก็ไปนั่งสมาธิกับ ท่านลุงเท้าบ้าง บางทีเนาะ ก็ไปทำบุญ หมั่นทำบุญ ทำอะไรที่มันทำสร้างสรรค์เนาะ ทำอะไรที่มันดีๆ เพื่อที่ว่าเวลาไปขอหวยเนี่ยจะได้ ไปขออย่างราบรื่นเนาะทุกคน ขอโชคลาภเนี่ย ขอแนวทางเนี่ย ไปแน่นอนเนาะ ไปแน่นอนไม่ต้องห่วง รอก่อนใจเย็นๆ ติดตามเอาไว้ กดกระดิ่งเอาไว้เนี่ย กดเอาไว้ยังไงเนี่ย โชคลาภมาในแน่นอนนะ ถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อเวลาไปขอให้ มันไม่ได้ไปขอพร่ำเพรื่อไงทุกคน ไปขอแต่หวย ขอแต่หวย พอดีเลย เอฟ ซี มันพอมันไม่ถูกเนี่ยมันจนนะทุกคน เอาเงินไปซื้อหวยหมดเนาะ ก็หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอ่าน้องอ๋อม อย่าทำตาม เอฟ ซี บ้างมากแบบอย่าทำตามคำขอ เอฟ ซี มากมาย เอาที่เราสะดวกอ๋อมก็ต้องทำอย่างนั้นเลยเนาะอ๋อมต้องขอบคุณคนที่เขาเข้าใจด้วยนะบางคนมันก็ไม่เข้าใจไง ก็บอกว่าไม่ลืม หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะไม่ลืมแน่นอนเนาะเพราะว่า หวยเนี่ยคนก็ชอบคนดูก็เยอะ ถามว่าใครมั่งไม่ชอบให้ เอฟ ซี มาดู เยอะๆคนดูเยอะๆเนาะ
แล้ว
ว้าว เฮ้ย พ่อปู่ กราบสวัสดีค่ะ
อืม
กราบสวัสดีค่ะพ่อ ทำไมวันนี้พ่อมานั่ง มานั่งที่นี่เหรอคะ
พ่อจับถึงจิตเจ้าได้ อยากจะออกมาเตือนลูกสาว
อ๋อ ได้ค่ะได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ
อืม
ก็มีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ สบายดีค่ะ
เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะก็มีบ้างเล็กน้อย
มาป่าคนเดียวมันอันตราย พ่อขอแนะนำนะ มากับคนรักเจ้า
พอดี บางทีเราว่างไม่ค่อยตรงกันเลยค่ะ
นั่นแหละ ถ้ามาป่าด้วยกัน จะได้ มั่นใจ ไม่ต้องกลัวอันตราย เขาช่วยหนูได้ พ่อจะได้ไม่ต้องคอยเป็นห่วงตลอดเวลา เข้าใจไหม แล้วนี่ มาวันนี้มาทำอะไรในป่าแห่งนี้ล่ะลูกสาว
หนูมาอ่า มาหาน้องคนนึงอะค่ะเป็น ชื่อว่าน้องกอย่าค่ะพอดีเขาอยู่กับยายสองคนหนูก็เลยว่าจะเอาของกินมาให้เขาแต่ว่าหนูยังหาบ้านเขาไม่เจอ
ไม่ต้องหา เขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ค่ะ แล้วพ่อพอจะรู้ไหมคะว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
พ่อ บอกไม่ได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่เวรกรรมของเขาที่ทำไว้ ลูกสาวเขาที่ชื่อดาวเรืองใช่ไหม นั่นแหละทำกรรมไว้เยอะ ดวงคนเดินป่าไปทำร้าย บางคนเสียชีวิต ทุกอย่างตกมาอยู่ที่ลูกและแม่ของมัน ใช่ไหม ลูกสาว เชื่อพ่อนะ อย่ามาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้นักเลย หรือถ้าลูกสาวอยากจะช่วย ทำบุญให้เขาดีกว่า เขาจะได้รับบุญ ไวๆ
แล้วลูกสาวของเขาเหรอคะ
โอ้ก็น่าเห็นใจ ฟ้า ดิน ที่ชะตาไว้แล้ว เขาพบเจอกับอะไร ใช่ไหม
วันนี้หนูไม่ได้เอาอะไรมา
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
ถวายพ่อเลย
ลูกสาวให้พ่อมาเยอะแล้ว นะ พ่อจะให้ลูกสาว เดินป่ากับคนรักเจ้า จะได้ปลอดภัย เดินป่าไปใกล้มันอันตราย เจ้าทั้งสอง ดวงชะตา เข้ากันดีมาก เข้ากันดีมาก อยู่ด้วยกันแล้วเจริญ จะได้มากมายเข้าใจไหม อืมอย่าลืมที่พ่อบอกล่ะ
ได้ แล้วนี่ทำไมพ่อถึงมา อยู่ที่นี่ล่ะคะ
พ่อ จับถึงจิตได้ของเจ้า และมาตามจิตของเจ้า พ่อรู้ทุกเมื่อเจ้าจะไปไหน ตอนนี้ เจ้าพ่อ เหมือนเราเป็นทีมงานเดียวกัน แล้วถ้าพ่อพูดอะไรไปเจ้าจะเชื่อพ่อไหม
ใช่
ดีแล้ว สาวเคยเป็นพ่อของพ่อ พ่อได้พูดมานานแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของอดีตชาติเจ้าคงไม่คิดจะเชื่อมากมาย พ่อแค่บอกให้เจ้ารู้แค่นี้ก็พอ อืม
หนูก็ไม่
ไม่ต้องคิดมาก มันเป็นเรื่องของอดีตชาติ นี้ พ่อยังได้กลับมาดูแลลูกสาว แค่เป็นคนรู้จักกันเฉยๆ
งั้น วันนี้แสดงว่าวันนี้หนูก็
กลับไป
ไม่เจอใช่ไหมคะ ไปก็ไม่เจอใช่ไหม
แล้ว และที่สำคัญอย่าลืมที่พ่อบอก เดินป่ากับคนรักเจ้า จะได้ปลอดภัยพ่อจะได้หายห่วง นำมือมา จะไว้ที่ตัว
งั้นเดี๋ยว หนูต้องตามลากลับบ้านมาแล้วเนาะ ถ้าวันนี้ไม่เจอ แล้วหนูมีโอกาสที่จะเจอน้องได้ที่ไหนบ้างคะหรือว่า หนูต้องทำยังไงหนูแบบถึงจะช่วยเหลือเด็กคนนี้ไว้ได้อะคะ
ทำบุญให้แม่มัน มีอีกวิธีหนึ่ง ไปกับคนรักเจ้า เดี๋ยวจะไปเจอ พวกเขาในป่าลึก ทางออกได้เท่านี้เลยลูกสาว
กราบลาแล้วค่ะ
เดินทางปลอดภัย อย่าลืมที่พ่อบอกละ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้ผมออกมาจากจุดที่ พ่อปู่นั่งแล้วเนาะ ก็ของที่ได้มาเป็น คล้ายๆกับเส้นผม สีดำแล้วก็สีขาว แล้วก็ไม่รู้ว่ามี พี พี เอฟ ซี เนี่ยจะได้ยินหรือเปล่าเนาะ โอ้แบบนึงนะ อ่าพ่อปู่เนี่ย ท่านบอกว่าไม่ต้องตามหาหรอกมันเป็นเวรกรรมของเขาตั้งแต่ แม่เขาทำไว้ ก็เลยตกส่งผลมาถึงลูก ถ้าอยากช่วยอ่ะก็ให้มากับคนรัก ไปอ่ะเจอแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาคนเดียวไม่เจอหรอกเพราะเขาเป็นคนเร่ร่อน เร่ร่อนในป่าเนาะโอ๊ยโอ๊ยมดกัดพี่แป๊บนึงคือเขาเนี่ยเร่ร่อน ในป่ายังไงก็หาไม่เจออะไรแบบเนี้ยเนาะถ้าอยากทำมาทำบุญให้แม่เขาเดี๋ยวลูกเขาก็จะดีขึ้นเองอะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่าเออก็ทำให้คิดได้อีกมุมมองหนึ่งนะทุกคน แล้วก็พ่อปู่เนี่ยบอกว่าออมเนี่ยเออ เป็นลูกสาวเขาในอดีตชาติเนาะเขาว่าไม่รู้ว่า ออมนี่จะเชื่อหรือเปล่าบอกว่าแต่ว่าบอกไว้แต่ก็ช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องของอดีตชาติมันผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วให้เราแบบโฟกัสกับปัจจุบันก็พอแล้วเขาก็บอกว่าเราเหมือนจิตมันเหมือนจิตออมเนี่ยไปผูกไว้กับพ่อปู่หรือเปล่า ก็เลย แบบ ท่านบอกว่าออมจิตออมไปผูกไว้กับท่านท่านก็เลยรู้ว่าออมจะไปไหนออมรักใครออมชอบใครท่านก็รู้อะไรเงี้ยเหมือนจิตผูกกันอะไรเหมือนรู้ทุกอย่างที่เราทำนะทุกคน ก็เป็นสิ่งดีทุกคนไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายอะไรเนาะท่านก็เมตตาออมออมก็ดีใจด้วยดีใจกับตัวเองนะ <laughs> ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากอะทุกคนก็ถือว่าได้เจอท่านพ่อปู่กันแล้วกันเนาะถึงไม่เจอเอ่อ น้องกอย่าก็ไม่เป็นไรคือ ระหว่างทางออมได้พูดถึงเรื่องหวยนะทุกคนไม่รู้ว่าพ่อปู่รู้หรือเปล่าเลยรีบออกมาปรากฏตัวให้ออมเห็นเลยแต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้ให้โชคนะแต่ท่านก็อวยพรทุกๆคนแล้วก็อวยพรออมด้วยออมต้องขอโทษด้วยถ้าไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวออมจะลองใช้ไมค์ดูเนาะแล้วก็อ่าออมเนี่ยไม่ได้ตั้งกล้องใกล้ท่านเนาะเพราะมันไม่มีจุดตั้งแล้วทุกคนแล้วก็อืม ออมไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาท่านเนาะออมก็เลยต้อง ต้องหามุมกล้องเองหาที่ตั้งจุดตั้งกล้องเองเนาะมัน มันมันลำบากค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเนาะทุกคนถือว่ามาบังเอิญเจอท่านเนี่ยก็ดีแล้วก็ดีใจแล้วก็พอแล้วเนาะเราไม่ต้องมา จาก แบบ อะไรแบบมากมายนะทุกคนแบบไม่ต้องอะไรกับท่านมากมายนะ อ๋อมก็อธิบายให้พี่พี เอฟ ซี ฟังแล้วเนาะว่าท่านพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ถ้าส่วนคนไหนที่ไม่ได้ยินนะแต่ถ้าคนไหนได้ยินอ๋อมก็เออ ก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้อ๋อมต้องเดินทางกลับแล้วเพราะว่ายังไงก็ไปก็ไม่เจอน้องเนาะเห็นพ่อปู่บอก ไปทำบุญให้แม่เขาแล้วเดี๋ยวลูกเขาก็จะได้รับบุญเองเขาบอกว่าเขาทำบาปไว้เยอะคนดาวเรืองเนี่ยเขาฆ่าคนในป่าเยอะแบบ นายพงนายพรานผู้ชายมาเดินป่าเงี้ยอะไรเงี้ยอืมไป ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญให้นางกันเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมากับพี่แฝดท่านเขาก็เตือนแล้วพ่อปู่เขาก็เตือนว่าให้ออกมากับ คนรักดีกว่าจะปลอดภัยกว่าแต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็มาได้แต่ว่าเดี๋ยวพ่อจะดูแลเองอะไรเงี้ยเนาะ ไปเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน